สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio มีความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชา หลังจากมีเหตุปะทะกันที่ชายแดนมาฝากอีกแล้วค่ะ เรียกว่าคงไม่จบง่ายๆสำหรับเรื่องนี้ แรงกระเพื่อมจากชายแดน ชาวกัมพูชาบางส่วนในโซเชียลเรียกร้องหยุดใช้สินค้าไทย หลังเหตุปะทะช่องบก สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กลับมาปะทุอีกครั้ง หลังเกิดเหตุปะทะระหว่างทหารสองประเทศ ที่บริเวณ ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้มีทหารฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ของกัมพูชา โดยเมื่อไม่นานมานี้ Facebook Page ชื่อดัง ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หกแสนเก้าหมื่น คน ได้รายงานว่าบรรดาชาวเน็ตกัมพูชาเริ่มทยอยแชร์ข้อความรณรงค์แคมเปญหยุดใช้สินค้าไทยกันอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในข้อความที่ถูกแชร์อย่างแพร่หลาย ระบุว่าขอเชิญพี่น้องทุกคนร่วมกันแสดงจุดยืน ด้วยการกล้าปฏิเสธการใช้สินค้าจากประเทศไทย สำหรับตัวข้าพเจ้าเองได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะหยุดใช้สินค้าจากไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่คือโอกาสสำคัญที่เราทุกคนจะหันกลับมาสนับสนุนสินค้าในประเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพ พัฒนาอุตสาหกรรม และหัตถกรรมของชาติ รวมถึงส่งเสริมการเคลื่อนไหวทางชาตินิยมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น การเคลื่อนไหวดังกล่าว แม้จะได้รับเสียงสนับสนุนจากชาวกัมพูชาบางกลุ่ม แต่ก็มีเสียงคัดค้านไม่น้อย โดยหลายคนมองว่าการแบนสินค้าไทยอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนของกัมพูชาเอง เนื่องจากสินค้านำเข้าจากไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในตลาดภายในประเทศ อย่างเช่นชาวกัมพูชาคนนี้ที่บอกว่าแบนไปเลยจ้า แล้วอย่าลืมทิ้งมาม่า ทิ้งน้ำมันพืช ทิ้งสบู่ แชมพู ยาสีฟันไทยให้หมดด้วย แล้วอย่ามาแอบซื้อตอนกลางคืนล่ะ กลัวคนอื่นรู้ว่าอดไม่ได้ ชาวกัมพูชาอีกคนก็ได้เข้ามาเสริมว่า ใจเย็นกันหน่อยเถอะพี่น้อง การแบนสินค้าไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถ้าทำจริงๆ คนที่ลำบากไม่ใช่นายก ไม่ใช่รัฐมนตรี แต่คือแม่ค้าพ่อค้าตัวเล็กๆ ที่ต้องอยู่กับรายได้วันต่อวัน จะให้พวกเขาไปขายอะไร ถ้าสินค้าส่วนใหญ่เป็นของไทย ต่างจากคนนี้ค่ะ ที่มาชวนเพื่อนๆให้แบนสินค้าไทยว่า พอได้แล้วกับความใจดีแบบโง่ๆ ทุกครั้งที่มีปัญหา คนไทยก็เหยียบเราเหมือนเราไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน ถึงเวลาที่เราต้องยืนหยัด แบนสินค้าไทยไปเลย จะได้รู้ว่าเขาขายของไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเรา อย่าให้เขามองเราว่าจน จนแล้วก็ต้องยอมไปหมด ต่อมากับชาวกัมพูชาคนนี้ค่ะ ผมมีลูกสามคน ต้องซื้อผ้าอ้อม นม ข้าวสาร ของใช้ในบ้านทุกอย่าง ล้วนแต่นำเข้าจากไทย ถ้าแบนจริงๆ แล้วภรรยาผมจะเอาอะไรมาทำอาหารให้ลูกกิน รักชาติกันได้ แต่ต้องคิดให้รอบด้วย คอมเมนต์ต่อมายุส่งเลยว่า บางคนกลัวว่าแบนแล้วจะไม่มีของใช้ ฉันบอกเลยว่า ความกลัวนั่นแหละคือกรงที่ขังพวกเราไว้ ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ เราจะต้องอยู่ใต้เงาเขาไปอีกกี่สิบปี ลุกขึ้นมาแบน ไม่ใช่เพราะเกลียดคนไทย แต่เพราะเรารักศักดิ์ศรีของเรา ชาวกัมพูชาอีกคนเห็นด้วยกับคนก่อนหน้านี้ ได้เข้ามาสนับสนุนว่า พอเถอะ เลิกพูดว่าถ้าแบนแล้วเราจะลำบาก เราลำบากอยู่แล้วไหม ดูสภาพสินค้ากัมพูชาในห้างสิ มุมเล็กนิดเดียว ที่เหลือเต็มไปด้วยของจากไทย มันถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยน ถ้าไม่เริ่มตอนนี้แล้วเมื่อไหร่ คนต่อมาก็เห็นด้วยเช่นกัน ได้แสดงความเห็นว่า พี่น้องชายแดนเขาตายเพราะอะไร เพราะเรานิ่งเฉย การแบนไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ ถ้าไม่ทำอะไรเลย แล้วเราจะต่างจากฝุ่นใต้เท้าเขาตรงไหน คนเห็นด้วยเยอะเหมือนกัน อย่างคนนี้บอกว่า เราต้องแบน ไม่ใช่เพราะเกลียดเขา แต่เพราะเรารักตัวเอง พอเถอะกับการเป็นตลาดระบายสินค้าของไทย เราควรให้โอกาสธุรกิจในประเทศของเราบ้าง ถ้าไม่เริ่มจากเราประชาชนใครจะเริ่ม ต่างจากพ่อค้าชาวกัมพูชาคนนี้ที่เข้ามาแย้งว่า ผมอยู่ติดชายแดน เปิดร้านขายของ ถ้าปิดด่านหรือแบนสินค้าเมื่อไหร่ ลูกจ้างเจ็ดคนของผมตกงานหมด ยังไม่รวมครอบครัวที่พึ่งพาร้านอีกหลายชีวิต พูดง่ายตอนอยู่หน้าจอ แต่ความจริงมันเจ็บปวดมากครับ คนต่อมาก็เห็นด้วยกับคนก่อนหน้านี้ ได้ตอบเสริมว่า การแบนสินค้าไทยไม่ใช่ทางแก้ปัญหา แต่คือการผลักเราไปอยู่ในมุมอับมากกว่า ผมอยากให้เราคิดแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง โลกนี้มันซับซ้อนกว่าคำว่าแบนคำเดียวครับ ชาวกัมพูชาอีกคนก็ไม่เห็นด้วยเช่นกัน ได้ถามกลับไปว่า เกลียดไทยใช่ไหม งั้นตอนนี้ลองเช็คซิว่าของใช้ในบ้านส่วนใหญ่ผลิตที่ไหน แล้วอย่าบอกนะว่ายังฟังเพลงไทยอยู่ลับหลัง งดฟัง งดใช้ทุกอย่างไปเลย จะได้ครบเครื่องหน่อย อีกคนออกแนวประชดหน่อยบอกว่า พรุ่งนี้คงมีคนออกมาตั้งโต๊ะขายมะนาวของกัมพูชา แก้การแบนมะนาวไทย แล้วแม่ค้าคงบอกของเราก็เปรี้ยวไม่แพ้กัน สุดท้ายก็ต้องแอบไปซื้อมะนาวไทยอยู่ดี เพราะลูกค้าไม่ซื้อของเรา ต่อกันเลยค่ะ คนนี้บอกว่า แบนไปเถอะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กินข้าวกับน้ำเปล่า เรียกว่ารักษาศักดิ์ศรี ถ้าอดตายกันทั้งประเทศ เราก็จะกลายเป็นตำนานของผู้กล้า ฮีโร่ที่หิวที่สุดในอาเซียน ชาวกัมพูชาคนต่อมาได้ประชดไปว่า ถึงเวลาทิ้งของไทยทุกอย่าง เริ่มจากโยนมือถือที่ใช้ดู YouTube ดูละครไทยก่อนเลยนะ แล้วอย่าลืมบล็อกเพจคนไทยด้วยล่ะ เดี๋ยวเผลอไปกดไลค์เขาอีก จะเสียแผนแบนหมด ส่วนคนนี้เห็นด้วยว่าควรจะแบน แม้จะยอมรับว่าของไทยเต็มบ้านก็เถอะ ได้คอมเมนต์ว่า เราต้องรักชาติ ของไทยเต็มบ้านเราไปหมด ถึงเวลายืนหยัดแล้ว อย่าให้เขาดูถูกเรา
ชาวกัมพูชาอีกคนเข้ามาดึงสติว่า ใจเย็นก่อนเถอะพี่น้อง ถ้าเราแบนของไทย เราจะกินอะไร ใช้อะไร ทุกวันนี้ของในตลาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือของไทยหมดเลยนะ
ซึ่งทำให้คนนี้เห็นได้เข้ามาตอบเสริมว่า พวกที่เรียกร้องให้แบนของไทย ลองไปอยู่บ้านนอกดูหน่อยไหม จะรู้เลยว่าของไทยจำเป็นแค่ไหน อีกคนไม่เห็นด้วยกับคนก่อนหน้านี้ ได้เข้ามาบอกว่า ถึงของเขาจะเยอะในบ้านเรา แต่ศักดิ์ศรีชาติเราต้องมากกว่า แบนไปเลยทำให้คนก่อนหน้านี้กลับเข้ามาตอบเขาไปว่า การแบนของไทยไม่ได้แปลว่าประเทศเราจะเข้มแข็งขึ้นทันทีนะครับ แต่มันคือการตัดแขนตัวเองเพราะโกรธศัตรู ใครกันแน่ที่จะเดือดร้อน ประชาชนเรานี่แหละ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครรับผิดชอบ มาดูคอมเมนต์ต่อมาเลยค่ะ ไม่ควรโทษคนไทยทั้งหมด มันเป็นเรื่องของทหารกับรัฐบาล เราประชาชนจะเดือดร้อนแทน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ จริงๆ แล้วเราน่าจะหันมาส่งเสริมสินค้าในประเทศเราเอง จะได้ไม่ต้องพึ่งเขามากเกินไป ชาวกัมพูชาอีกคนถามกลับไปว่า ถ้าปิดด่านเมื่อไหร่ คนค้าขายตามชายแดนตายแน่ แล้วรัฐบาลจะมาช่วยทันไหม อีกคนก็เห็นด้วยได้เสริมไปว่า ทุกครั้งที่มีเรื่องกับไทย ก็มีแต่คำว่าแบนแบนแบน แต่ไม่เคยเห็นมีแผนสำรองเลย ว่าจะใช้อะไรแทนของพวกเขา จะเห็นหลายคนเลยที่แย้งกับเรื่องการแบน อย่างคนนี้ก็บอกว่า บางคนโพสต์แบน แต่พรุ่งนี้ก็ยังไปซื้อมาม่าไทยอยู่ดี พูดอย่างทำอีกอย่าง รวมถึงคนนี้ด้วยค่ะ ขอโทษนะ แต่ฉันยังจะซื้อของไทยต่อไป เพราะของเขาดีกว่า และถูกกว่าด้วย คนต่อมาค่ะ เราควรส่งเสียงออกไปบ้าง ให้เขารู้ว่าเรามีศักดิ์ศรี ไม่ใช่แค่ประเทศตลาดของเขา ดูความเห็นต่อมาค่ะ การแบนสินค้าอาจเป็นแค่การระบายความโกรธ แต่ผลกระทบจะตกที่ประชาชนเท่านั้น ชาวกัมพูชาอีกคนคอมเมนต์ว่า ขอร้องเลย อย่าทำให้เรื่องนี้บานปลาย เราคือเพื่อนบ้านกัน เรามีญาติพี่น้องอยู่สองฝั่งชายแดน คนต่อมาค่ะ ได้แสดงความเห็นว่า พี่ชายฉันขายผลไม้จากไทย ถ้าขายไม่ได้จะเอาอะไรกินล่ะ คนจนไม่ควรต้องมารับกรรมแทนรัฐบาล ชาวกัมพูชาคนต่อมาค่ะ ของไทยถูกก็จริง แต่เราควรให้โอกาสสินค้ากัมพูชาได้โตขึ้นบ้างเหมือนกัน อีกคนบอกว่าเดี๋ยวเรื่องก็เงียบเหมือนทุกครั้ง แล้วเราก็กลับมาซื้อของไทยเหมือนเดิม เศร้าใจ ต่อมากันเลยค่ะ บางทีเราควรหัดพึ่งพาตัวเอง แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีการแบนแบบไม่มีแผนแบบนี้ ต่อกันเลยค่ะ ประเทศไหนๆก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านทั้งนั้น อย่าหลงไปกับกระแสโซเชียลจนลืมเหตุผล ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันเข้าใจคนที่เจ็บปวดกับเหตุการณ์นี้นะ แต่ช่วยคิดถึงคนจน คนค้าขายด้วยเถอะ ปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์นี้เลยค่ะ ถ้าอยากให้เขาเคารพเรา เราก็ต้องเริ่มพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่แค่แบนแล้วคิดว่าจบ
จากความเห็นของชาวกัมพูชาทั้งหมด จะเห็นว่ามีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งแน่นอนการทำมันยากกว่าการพูด เพราะในชีวิตจริง กัมพูชาต้องพึ่งพาสินค้าของทางฝั่งไทยเยอะมาก มากกว่าที่ไทยต้องการสินค้าจากกัมพูชา แม้จะมีสินค้าท้องถิ่นตามแนวชายแดนของกัมพูชา ข้ามมาขายฝั่งไทยบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายและส่งผลอะไรนัก เพราะของเหล่านั้นฝั่งไทยก็สามารถหาได้ดังนั้นหากแบนและงดค้าขายกันจริงๆ ฝั่งกัมพูชาจะได้รับผลกระทบมากกว่าค่ะ ดังนั้นควรคิดให้ดีใช้สมองมากกว่าอารมณ์ส่วนตัวค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์ กดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ